นี้นะ เราอยู่ที่ร้านม่อนกิ่วม่วงนะคะ อากาศดีมากเนาะไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ นี่ไม่มีนั่งแบบไม่มีร่มเลยนะคะ ทุกคนจะมาพาทุกคนมาเที่ยวนี่ร้านนี้นะคะ ม่อนกิ่วม่วงนะ วันนี้นะคะ เก๋สั่งเมนูนะคะก็คือเป็นเมนูชาอัญชันน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งป่าเห็นเขาบอกว่าน้ำผึ้งป่านะ คือน่าจะเป็นเมนูที่พอได้อยู่นะคะ อร่อยมาก นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ วิวหลักล้านมาก วิวหลักล้านมากทุกคน นี่ดูสิ ดูสิ คือดี นี่นั่งอยู่นะคะ กินกาแฟไปนะ กินชาไปนะคะ แล้วก็ดูวิวไปด้วยค่ะทุกคน แหมดูดิ มันช่างฟินอะไรขนาดนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ขนาดวันแบบวันทำงานนะเนี่ย สวยค่ะ ใช่เลย สวยสุดๆไปเลยค่ะทุกคน คือดี นะคะ อากาศก็ดีค่ะ ไม่ร้อนนะคะ พระอาทิตย์ไม่มีแสงแดดนะ แต่ว่า มีลมเย็นๆนะคะ ลมเย็นๆเนาะ นี่ก็เลยพาทุกคนมาเที่ยวด้วยนะคะ เหมือนกับทุกคนได้มากับเก๋เลยนะ อันนี้กลายเป็นเพจไม่ใช่เพจสุขภาพแล้วนะ <laughs> กลายเป็นเพจพาเที่ยวแล้ว